แยกเข้าลำสะแกกรังชลังลุง ผ่านบ้านซุงมลึกตึกนึกกะจั๋น โอ้ซุงดีกว่าเรากะเจาจัน ได้ล่องลอยกะจอยจั๋นยังกรุงไกร ที่แห่งนี้มีเรือมะเกือก๋าย พร้อมผู้พายลงแน่นมะแก๋นไก๋ ล้วนแต่งกายสีสันมะกันไก ทุกเรือปักธงไทยมะไกกา มาคอยเฝ้าจอมภพวรบฉอง เสียงชโยโห่ก้องชะลองหลา สนั่นก้องท่องชโลณโทธา ต่างยินดีปรีดามะกาโย ต่างพายตามกระบวนวรวนชัง ตามลำน้ำสะแกกรังชะลังโหล เออพายแข็งนี่กระไรมะไกโย เสียงขับร้องก้องณโทชโลแท อันลำน้ำสะแกกรังชะลังหลาง ทั้งสองข้างเขียวชอุ่มพุ่มพฤกแส พิศจำเริญเพลินใจไนยแน ดูชุ่มชื่นมื่นแช่ตลอดทาง ความบางตอนจากนิราศมเหลเทไถ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สะแกกรัง เป็นแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลผ่านเมืองอุทัยธานีทางด้านฝั่งตะวันออก มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาโมโกจู ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ แม้จะเป็นลำน้ำสายสั้นๆ แต่ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ที่ไหลผ่าน อาทิ ห้วยแม่วง ห้วยวังม้า หรือแควตากแดด แต่บริเวณที่เรียกกันว่าสะแกกรังนี้ มีจุดเริ่มต้นจากบริเวณปากคลองหนองอีเติ่ง บริเวณบ้านจักสา ตำบลสะแกกรัง จนไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณบ้านท่าซุง ตำบลท่าซุง ในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานี แม่น้ำสะแกกรัง นอกจากจะเป็นสายน้ำแห่งวิถีชีวิตที่มีชุมชนชาวแพอันเก่าแก่ หลงเหลืออยู่เป็นแห่งสุดท้ายของประเทศแล้ว ยังเป็นสายธารแห่งประวัติศาสตร์ ที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน โดยเฉพาะบริเวณบ้านสะแกกรัง ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ทองดี สมเด็จพระชนกาธิบดีในรัชกาลที่หนึ่ง ผู้เป็นต้นวงของพระราชวงศ์จักรีเท่านั้น หากแต่ยังปรากฏหลักฐานว่า ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายชั้นผู้ใหญ่หลายพระองค์ ได้ใช้ลำน้ำสะแกกรัง เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมาประทับแรมบริเวณบ้านสะแกกรัง ณ เมืองอุทัยธานีแห่งนี้ โดยนับตั้งแต่รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา จนถึงเวลาก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปรากฏหลักฐานการเสด็จพระราชดำเนินของพระเจ้าแผ่นดิน และการเสด็จของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ตามที่ Roybilan ได้รวบรวมไว้จำนวนหกครั้ง ดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง ในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เสด็จขึ้นมาตรวจราชการในหัวเมืองฝ่ายเหนือ และได้เสด็จประทับแรมณเมืองอุทัยธานี บริเวณวัดอุโบสถาราม ดังปรากฏหลักฐานในลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เกี่ยวกับความประพฤติของผู้ว่าราชการเมือง ฉบับลงวันที่ แปด มกราคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความว่า ด้วยมีพระบรมราชโองการ ดำรัสถามถึงความประพฤติของผู้ว่าราชการหัวเมือง ซึ่งจะเป็นดีแลชั่ว ตามที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ไปเห็นมาในการตรวจราชการหัวเมืองคราวนี้ ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบบังคมทูลถึงแต่บางคน และกราบบังคมทูลยังไม่กระจัดถึงความที่ได้ดำริเห็นทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว บรรดาผู้ว่าราชการหัวเมือง ซึ่งข้าพระพุทธเจ้าได้ไปตรวจมาครั้งนี้ เห็นด้วยเกล้าว่า พระยาพิชัยสุนทร ผู้ว่าราชการเมืองอุทัยธานี เป็นอย่างดีที่สอง แต่พระยาพิชัยลงมา ที่เอื้อเฟื้อต่อการบ้านเมืองและบังคับบัญชาการเรียบร้อยมาก และไม่ปรากฏความทุจริตอันใด แต่จะเอาข้างความคิดอ่านอย่างใหม่ๆ ต้องแนะนำจึงจะทำได้ คงจะเป็นราชการต่อไปได้ดี สำหรับผู้ว่าราชการเมืองอุทัยธานีที่ทรงกล่าวถึงในลายพระหัตถ์ฉบับดังกล่าว คือพระยาพิชัยสุนทร ชื่น รัตนวราหะ ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองอุทัยธานี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาประธานนคโรไทย จางวางกำกับราชการเมืองอุทัยธานี ครั้งที่สอง ในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้เสด็จประทับแรมที่เมืองอุทัยธานีเป็นครั้งที่สอง พร้อมด้วยพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม ซึ่งต่อมาทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็น พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงปราจินกิติบดี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม ดังปรากฏในรายงานระยะทางพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นดำรงราชานุภาพ เสด็จไปตรวจราชการหัวเมืองฝ่ายเหนือ ความว่า วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม บ่ายสี่โมง ถึงเมืองอุทัยธานี ได้เสด็จขึ้นทอดพระเนตรตลาดเมือง ซึ่งมีผู้คนตั้งค้าขายมากขึ้นกว่าก่อนหนึ่งเท่า การทั้งปวงก็ยังกำลังทำมุ่งต่อความเจริญยิ่งขึ้นอีก ครั้นตรวจดูทั่วแล้ว เสด็จข้ามไปวัดโบสถ์ เพื่อทรงตรวจดูการโรงเรียน รุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม เวลาเช้า เสด็จไปทอดผ้าบังสุกุลศพ พระยาประธานนคโรไทย จางวาง คืออดีตพระยาพิชัยสุนทร รอด รัตนวราหะ ผู้ว่าราชการเมืองอุทัยธานี และได้ทรงตรวจตารางในเมืองสองตาราง และที่ว่าการเมืองแล้ว เสด็จออกจากเมืองอุทัยธานี โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงของเมืองอุทัยธานี ตามที่ได้ทอดพระเนตรเห็นในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งห่างกันหกปี ไว้ในลายพระหัตถ์ถึงพระยาศรีสหเทพ เสง วิริยศิริ ฉบับลงวันที่ สาม พฤศจิกายน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ความว่า เป็นที่แปลกตาด้วยความเจริญของตลาดเมืองอุทัยธานีเป็นอันมาก เมื่อฉันขึ้นมาในศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตลาดและบ้านเรือนในเมืองอุทัย มีราบอยู่แต่ตามริมน้ำ มาครั้งนี้ เห็นบ้านเรือนและร้านตลาดติดต่อยื่นเข้าไปข้างดอนอีกเป็นอันมาก ถ้าจะประมาณบ้านเรือนและผู้คนที่สแกกรังในเวลานี้ เห็นว่ามากกว่าที่มีในศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไม่ต่ำกว่าเท่าหนึ่ง บ้านเรือนยังกำลังปลูกสร้างขึ้นเสมอ และเป็นเรือนหลังคามุงกระเบื้อง หรือสังกะสีเป็นพื้น เหลือหลังคาจากน้อย เพราะได้ห้ามกันครั้งเมื่อไฟไหม้ตลาดในเมืองอุทัย ในศกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหรือศกหนึ่งร้อยสิบสี่ ตั้งแต่นั้น การที่สร้างบ้านเรือนทำกันแต่ด้วยหลังคากระเบื้อง และหลังคาสังกะสีโดยมาก และเห็นหลังคาจากอยู่ในตลาด แต่ร้านแผงลอยแถวหนึ่ง จะเป็นของผู้ใดไม่ทราบ ฉันได้สั่งผู้ใหญ่บ้านหมู่นั้น ให้ชี้แจงแก่เจ้าของขอให้เปลี่ยนเป็นหลังคาสังกะสีเสีย ถ้าและไม่เปลี่ยน ได้สั่งผู้ว่าราชการเมืองไว้ว่า อย่ายอมให้ซ่อมแซมหลังคานี้ต่อไปอีกเป็นอันขาด ในเวลานี้ มีบริษัทจีน คือหลวงพิทักษ์เป็นหัวหน้า ลงทุนคิดทำเครื่องสูบน้ำจำหน่ายในตลาดสแกกรัง ได้เห็นท่อวางไปตามถนน และได้ทราบว่าตั้งเครื่องสูบน้ำขึ้นแล้วคิดจะใช้แรงกระบือ พิเคราะห์ดูเห็นว่าความคิดของเขาดี ด้วยเมืองอุทัยนี้ หน้าแล้งอัตคัดน้ำ คล้ายพระปฐมเจดีย์ ถ้าทำสำเร็จคงจะมีกำไร แต่การที่ทำเห็นยังไม่ถูกอยู่หลายอย่างคือ ที่ไม่ใช้สูบด้วยแรงสติมอย่างหนึ่ง และใช้ท่อเล็กไป โดยเหตุตามคำที่เจ้าของชี้แจงว่า ทุนน้อย มีเพียงสามร้อยช่าง เห็นว่าถ้าทำสำเร็จ ราษฎรจะต้องการซื้อน้ำเขาหลายๆราย บริษัทนี้คงจะไม่มีน้ำขาย คงจะต้องลงทุนเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนท่ออีกเป็นแน่ เหตุที่กระทำให้เมืองอุทัยธานีเจริญโดยเร็วเช่นนี้ เพราะเรื่องข้าวราคาขึ้น คนทำนามากขึ้น พวกพ่อค้าที่ขึ้นไปรับล่องข้าวมากขึ้น ตลาดขายของดีขึ้น ร้านตลาดก็มากขึ้น เป็นปัจจัยต่อกันดังนี้ เพราะเหตุที่สแกกรัง เป็นท่าเกวียนขนเข้าเมืองอุทัยธานี ลงบรรทุกเรือ ได้ความจากภรยาอุทัยว่าจำนวนข้าวเปลือกที่เรือรับล่องไปจากเมืองอุทัยธานี ในศกหนึ่งร้อยสิบสี่ ประมาณ สามหมื่น เกวียน ในศกหนึ่งร้อยสิบหก มีข้าวเปลือกบรรทุกออกถึง ห้าหมื่น เกวียน เที่ยวดูตลาดทั่วแล้ว ข้ามฟากไปที่วัดโบสถ์ ซึ่งเป็นวัดที่ฉันได้เคยไปพักเมื่อมาคราวก่อนๆ และได้คุ้นเคยมากับเจ้าอธิการจันทร์วัดนั้น ตั้งแต่ฉันบวชเป็นพระ ที่วัดโบสถ์นี้เป็นแหล่งที่เล่าเรียนทั้งปริยัติธรรม และหนังสือไทยดีกว่าวัดอื่นในเมืองอุทัยมาแต่เดิม แต่เวลานี้ การโรงเรียนหนังสือไทยเสื่อมทรามไป เพราะไม่มีครู และขาดความบำรุง เจ้าอธิการจันทร์วัดโบสถ์ได้หล่อพระเงินไว้องค์หนึ่ง ได้เชิญมาตั้งไว้ให้ดูเป็นพระหน้าตักสักศอกเศษ เงินหนักประมาณห้าสิบชั่ง การที่จะหล่อพระองค์นี้ โดยความเข้าใจของท่านเจ้าอธิการจันทร์ว่า ยังไม่มีพระเงินได้หล่อไว้ในที่ใด หน้าตักเกินกว่าศอกหนึ่ง จึงคิดอ่านบอกบุญตามสัปบุรุษ เรี่ยลายหล่อพระเงินขนาดใหญ่องค์นี้ มีผู้เห็นชอบด้วยโดยมาก เจ้าอธิการจันทร์ประมาณว่าจะได้เงินราวห้าสิบชั่ง จึงได้ปั้นหุ่นพระหน้าตักศอกเศษให้พอแก่เงินนั้น แต่เมื่อถึงเวลาหล่อนับเงินที่เลี่ยลายได้กว่าร้อยชั่ง จะขยายหุ่นพระให้ใหญ่ขึ้นไปก็ไม่ทัน จึงได้ตกลงว่าจะหล่ออีกองค์หนึ่งด้วยเงินที่เหลือนั้น ครั้งที่สาม ในปีรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในคราวเสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองฝ่ายเหนืออย่างเป็นทางการ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประทับแรมณเมืองอุทัยธานี บริเวณพลับพลาใกล้กับศาลาว่าการเมือง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคม โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระแสงราชศาสตราวุธประจำเมือง พระราชทานเสมา และเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรตลาดใต้วัดขวิด และวัดอุโบสถาราม ดังปรากฏในข่าวเสด็จพระราชดำเนินความตอนหนึ่งว่า เวลาบ่าย เสด็จพระราชดำเนินด้วยเรือพระที่นั่งแจว มีเรือไฟเล็กลากไปตามลำคลอง ถนนมีแต่ร้อนนัก จึงไม่ได้ทอดพระเนตรบ้านเรือนตอนข้างบน ซึ่งซ้อนกันอยู่เป็นสองชั้น ทอดพระเนตรเห็นแต่ข้างหลังบ้าน เสด็จพระราชดำเนินขึ้นที่ท่าตลาดใต้วัดขวิด ตลาดนั้นมีผู้คนหนาแน่น แต่ถนนยังเป็นทรายอ่อนและรางน้ำมักจะเต็ม ไม่เป็นถนนที่ได้ทำ เป็นแต่ทางคนเดิน ได้ทอดพระเนตรเห็นบ้านเรือนแน่นหนา ราษฎรเป็นคนบริบูรณ์โดยมาก ความบริบูรณ์ของเมืองนี้ อาศัยการค้าข้าวอย่างเดียว เมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับจากตลาดแล้ว เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรวัดอุโบสถาราม อยู่ตรงกันข้าม พระครูอุทัยธรรมนิเทศ ทำแพช่อฟ้าจอดไว้ถวายที่หน้าวัด แล้วเชิญพระพุทธรูปหล่อด้วยเงินสององค์ องค์หนึ่งหนักเจ็ดสิบชั่ง องค์หนึ่งหนักห้าสิบชั่ง มาตั้งถวายให้ทอดพระเนตร และขอพระราชทานถวาย ด้วยทรงพระราชดำริเห็นว่า เป็นพระซึ่งราษฎรได้มีใจศรัทธาหล่อขึ้น ควรจะคงไว้ให้เขาได้สักการะบูชา จึงไม่ทรงรับ แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกจากวัด ไปตามลำคลองสแกกลัง แล้วออกทางคลองสาเล่า มาออกหนองขุมสุนัข แล้วออกคลองปากบาง คลองทั้งสองนี้ เป็นคลองแคบ แต่คลองน้ำเชี่ยวจัด ต้องขึ้นทรงพระดำเนินเลียบคลองไปลงเรือพระที่นั่งที่แม่น้ำ ออกที่เกาะเทโพ เสด็จกลับพับพา ครั้งที่สี่ ในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในคราวเสด็จประพาสต้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้านายอีกหลายพระองค์อาทิ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ทั้งสามพระองค์นี้ แต่เมื่อครั้งยังเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช แต่เมื่อครั้งยังเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ เสด็จประพาสเมืองอุทัยธานี เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม โดยไม่ได้เสด็จประทับแรม ดังปรากฏในพระราชนิพนธ์ความว่า วันที่สิบ ออกเรือสองโมงเช้า มาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมโนรมสี่โมงเศษ เขาเอาแพเล็กๆมาจอดเรียงกันสามหลัง แล้วทำนอกชานจนดูเป็นแพใหญ่ดี ห้าโมงเช้า ลงเรือมาไปเข้าคลองสแกกรัง ชั่วโมงเศษถึง เขายืมแพวัดไปจอดที่ที่เคยจอดแต่ก่อน ทำกับข้าวกินข้าวแล้ว บ่ายสองโมงเศษลงเรือขึ้นไปเหนือน้ำ หยุดถ่ายรูปแล้วขึ้นตลาด คราวนี้ถนนแห้ง เดินดูได้ทั่วถึง ดูคลึกครื้นกว่าตลาดกรุงเก่ามาก กลับลงมาเรือแวะที่หน้าวัดโบสถ์ พบพระครูจันทร์ คือพระครูสุนทรมุนีจันทร์ เจ้าคณะใหญ่เมืองอุทัยธานีครู่หนึ่ง แล้วกลับมามโนรม ขึ้นเดินบนบกคลึกครื้นดีกว่าที่คาดเป็นอันมาก ที่ติดได้ เพราะเหตุด้วยหน้าแล้ง พวกสแกกรังต้องเดินมาซื้อในที่นี้ ปากคลองปิด เขาได้แต่เรือพายมาสองแจว ครั้งที่ห้า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราช ได้เสด็จตรวจการคณะสงฆ์ในมณฑลฝ่ายเหนือ ครั้งนั้น ได้เสด็จประทับแรมณเมืองอุทัยธานี บริเวณพลับพลาแพหน้าศาลากลางเมือง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคม ได้ปฏิบัติพระกรณียกิจสำคัญหลายประการได้แก่ เสด็จบิณฑบาตไปตามถนนหลวงหน้าศาลากลางทุกเช้า ได้เสด็จทอดพระเนตรวัดพิชัยปุรณาราม วัดโรงโค จากนั้นได้ทรงทำอุโบสถกลางแม่น้ำสะแกกรัง ทอดพระเนตรศาลากลางเมืองอุทัยธานี และทรงแสดงธรรมแก่ข้าราชการ ทอดพระเนตรโรงเรียนเบญจมราชูทิศ เสด็จประพาสแม่น้ำสะแกกรัง ทอดพระเนตรเรือนแพในลำน้ำ ทอดพระเนตรวัดโบสถ์ คือวัดอุโบสถาราม วัดขวิด วัดทุ่งแก้ว คือวัดมณีสถิตกปิฏฐาราม วัดหลวงราชาวาส วัดใหม่ คือวัดใหม่จันทาราม วัดสังกัดรัตนคีรี เขาแก้ว หรือเขาสะแกกรัง แล้วเสด็จออกที่ประรำวัดทุ่งแก้ว พระครูสุนทรมุนี เจ้าคณะเมืองอุทัยธานี นำพระสังฆาธิการเข้าถวายดอกไม้ธูปเทียน และทรงแนะนำในการปกครองวัดและคณะสงฆ์ ทั้งนี้ ในรายงานระยะทางสมเด็จพระมหาสมณะ เสด็จตรวจการคณะสงฆ์ในมณฑลฝ่ายเหนือ ยังได้กล่าวถึงประวัติของเมืองอุทัยธานีไว้ด้วยว่า เมืองอุทัยธานี ตั้งอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำสะแกกรัง ซึ่งเป็นแควแยกเข้าไปจากแม่น้ำเจ้าพระยา แคบและไม่ลึกเท่าไหร่ ปรากฏเมื่อคราวเข้ามาดังกล่าวแล้ว ได้ยินว่าถึงหน้าแล้ง น้ำไม่ค่อยไหล ขุ่นเป็นฝ้าใช้ไม่ได้ ต้องใช้น้ำบ่อ แต่เดิมว่าตั้งเมืองที่บ้านอุทัยเก่า เป็นบ้านดอน อยู่ห่างตำบลสะแกกรังทางประมาณห้าชั่วโมงมีตำนานของเมืองนี้เล่าว่า พระเจ้าอู่ทอง เสด็จหนีโรคห่าจากเมืองสุพรรณบุรีมาทางนี้ พอถึงบ้านอุทัยเก่า เวลาพอได้อรุณสว่าง จึงเรียกนามว่า เมืองอุทัยธานี เมืองเพิ่งยกมาตั้งที่ตำบลสะแกกรัง เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า นับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่เลื่อนเมืองมาตั้งที่ตำบลสะแกกรังนี้มีผู้ว่าราชการเมือง สิบสอง คน พระยาพิชัยสุนทรบุญเกิดเป็นที่หนึ่ง พระยายอดเมืองขวางผู้เป็นอยู่บัดนี้เป็นที่ สิบสอง ครั้งที่หก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี ขณะยังมีพระอิสริยยศพระวรราชชายาเธอ พระอินทรศักดิ์ศจี ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยทางชลมารค เพื่อทรงสำราญพระราชอิริยาบถ ได้เสด็จประทับแรมณเมืองอุทัยธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ครั้งนั้นได้เสด็จจากพลับพลาประทับแรมขึ้นยังท่าวัดขวิด ประทับพระเสลี่ยงเสด็จไปตามถนน ทอดพระเนตรตลาดสะแกกรัง วัดสังกัดรัตนคีรี และยอดเขาแก้ว โดยในพระราชนิพนธ์เรื่องนิราศมเหลเถไถ แถลงเรื่องเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค ในมณฑลอยุธยา และมณฑลนครสวรรค์ ได้ทรงชื่นชมความจงรักภักดีของชาวอุทัยธานีไว้ว่า อันอุทัยธานีมะงีแหงว นานมาแล้วขัตติยาวราฉัน ยังมิได้เสด็จถึงบุรึงชัน ชาวบุรันบุรึงชึงจึงยินดี ที่ครั้งนี้วีระราชมหาดหึง เสด็จถึงเมืองอุทัยบุไรฉี ต่างพร้อมใจชวนกันทะมันที มาชมพระบารมีวรีชาญ อันไทยเราชาวเหนือหรือเถือทัก ล้วนจงรักวรบาทวราชาน ไม่ใคร่มีอวดดีกะจีจาน เหมือนชาวกรุงมะลุงชาญมะลานชัว โดยในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จออกณพลับพลาประทับแรม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎสยาม แก่อำมาตย์โทพระพิทักษ์อุทัยเขต ทองสุขบุญยศรีมานนท์ ผู้รั้งตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองอุทัยธานี และชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎสยาม แก่รองอำมาตย์เอกหลวงมโนรมนราธร โชติกนกมณี นายอำเภอเมืองมโนรม และพระราชทานเหรียญราชรุจิเงิน แก่ขุนกอบกายกิจ ตั้งอุ้ยสุย กรมการพิเศษจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญราชรุจิเงินในครั้งนั้น ควรนับได้ว่าเป็นการพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณแก่ท่านทั้งสามเป็นพิเศษ เนื่องจากตลอดระยะทางเสด็จประพาส ไม่ได้มีการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญราชรุจิขณะประทับที่หัวเมืองอื่นเลย ข้อมูลการเสด็จพระราชดำเนินและการเสด็จประพาสในลำน้ำสะแกกรัง มายังเมืองอุทัยธานี ของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหกครั้งนี้ Roybilanได้รวบรวมเท่าที่ปรากฏหลักฐานอ้างอิงชัดเจน ในข้อเท็จจริง อาจจะมีเจ้านายพระองค์อื่นเคยเสด็จอีกด้วย แต่ยังค้นไม่พบหลักฐานในทางราชการ หรือบันทึกส่วนพระองค์มาอ้างอิงได้ จึงไม่ได้รวบรวมไว้ในที่นี้ อาทิ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม แต่เมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ ได้เคยกราบบังคมทูลลาไปทอดพระเนตรการในหัวเมืองฝ่ายเหนือ เมื่อปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แต่ Roybilanยังไม่พบหลักฐานว่าได้เสด็จมายังเมืองอุทัยธานีด้วยหรือไม่ หรือแม้แต่ในกรณีที่มีการกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินมายังเมืองอุทัยธานี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และได้มีการทอดพระเนตรเห็นธงช้างกลับหัว จนเป็นสาเหตุให้มีพระราชดำริที่จะแก้ไขธงชาติสยามเป็นธงไตรรงค์ในเวลาต่อมานั้น แต่จากการตรวจสอบจดหมายเหตุรายวันส่วนพระองค์พบว่า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเที่ยวมณฑลกรุงเก่า โดยเสด็จพระราชดำเนินออกจากกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน และเสด็จถึงเมืองชัยนาทเท่านั้น ครั้นถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ก็เสด็จพระราชดำเนินกลับ โดยไม่ได้เสด็จมายังเมืองอุทัยธานีแต่อย่างใด นอกจากนี้ ภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์ ได้เสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจอีกหลายครั้ง แต่มิได้ทรงใช้แม่น้ำสะแกกรัง เป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินอย่างในสมัยโบราณ Roybilanจึงไม่ได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้ แต่ข้อสำคัญอันควรจะกล่าวถึงคือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นเจ้านายผู้ใหญ่ ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจณเมืองอุทัยธานีมากที่สุด ได้ทรงสร้างบ้านไว้ริมแม่น้ำสะแกกรัง สำหรับเป็นที่ประทับแรม ในเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดอุทัยธานี เรียกบ้านหลังนี้ว่า บ้านอุทัย เก้าศูนย์ห้า และนี่เอง จึงทำให้อุทัยธานี กลายเป็นบ้านของพระองค์ พอจวนค่ำย่ำแสงตะแวงวบ พระทรงภพเสด็จวเร็จเฉือ ลงจากยอดศรีขรคีรอนเชือ ไปสู่เรือล่องกลับยังพลับพลือ นึกอิ่มใจที่ได้เห็นกะเตนตัก ความจงรักภักดีกะตีตือ แห่งอาณาประชาชนมหนหือ ล้วนจิตซื่อมไฮโตในภูมินทร์ สู้ทนเหนื่อยเมื่อยล้ากะจ๋าไจ๋ มาแต่ไกลมาลดจดบทศิลป์ ทุกคนไทยใจเช่นนี้มลีชิน สยามคงมหินถินกปิลโล